ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยยังโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งไล่ถลุงมองโกเลีย สามถึงศูนย์ เซตผ่านเข้ารอบที่สองวอลเลย์บอลหญิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่ชาติชายฮอนจังหวัดนครราชสีมาไปได้สำเร็จ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอสโคล่าชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่ชาติชายฮอนจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันศุกร์ที่ หนึ่ง กันยายน หกสิบหก เป็นการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ แมตช์สุดท้ายระหว่างทีมไทยพบกับมองโกเลีย ผู้เล่น หก คนแรกที่ลงสนามประกอบไปด้วย มดต่อย วิภาวีสีทอง ชมพู่ พรพันธ์เกิดปราด เตย หัตถยาบำรุงสุข บีม พิมพิชยากกรำ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุออนโมกศรี เดีย จรันพรบรรดาศักดิ์ และแป้น ปิยนุชแป้นน้อย กัปตันทีมและตัวรับอิสระ เซตแรกรูปเกมผลัดกันทำแต้มอย่างสนุกแต่เป็นไทย ที่ใช้บอลตบที่เด็ดขาดกว่านำแปด ถึงห้าหลังจากนั้นทีมสาวไทยเล่นได้อย่างง่ายดาย และปิดเซตแรกไปที่ ยี่สิบห้าถึงสิบสอง เซตสองไทยเปิดเซตได้ยอดเยี่ยมนำ ห้าถึงหนึ่ง จากนั้นเกมเป็นของสาวไทยที่ทำแต้มเป็นชุดใหญ่ ทำเก้าคะแนนรวดนำห่าง สิบสี่ถึงหนึ่ง ทีมไทย ประคองเกมของตัวเองไว้ได้เหนียวแน่นปิดเซตนี้ไปอย่างง่ายดายที่ ยี่สิบห้าถึงเจ็ด เซตสามทีมไทยเป็นฝ่ายที่เปิดเกม และเล่นได้ครบเครื่องกว่านำ ในเทคนิคไทม์เอาท์ครั้งแรก แปดถึงสอง จากนั้นทีมไทยอาศัยบอลเสิร์ฟที่แม่นยำในแมตช์นี้และมาปิดแมตช์ไปได้ที่ ยี่สิบห้าถึงสิบเอ็ด ทำให้ทีมไทย เอานับไปได้ สามถึงศูนย์ เซตทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ชนะ สอง แมตช์รวดจากการลงสนาม สอง แมตช์มี หก คะแนนผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มรอบ สอง หรือรอบ แปด ทีมสุดท้ายไป ได้สำเร็จด้วยการเป็นแชมป์ของกลุ่ม เอ ส่วนออสเตรเลียเข้ารอบเป็นอันดับ สอง ของกลุ่มนี้ สำหรับโปรแกรมในรอบที่ สอง ทีมไทย จะลงสนามแมตช์แรกพบกับเกาหลีใต้ ในวันอาทิตย์ที่ สาม กันยายน หกสิบหก นี้เวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก